ก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเลือกเป็นฉลาม
เอ
เพราะน้องอยากกัดพี่
อ
เพราะน้องไม่อยากอยู่ร่วมโลกเดียวกับพี่
เบมัมแบดแกรนแกรนปามาดีมาดี
จีนี่จ๋าหรือ Music Lover
Music Lover คือใคร
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ
เนี่ยเราไม่ได้แล้ว
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป
สวัสดีครับผมฮิมครับ
สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ
สวัสดีจ้าแม็กกี้จ้า รุ่นสองจ้า รุ่นสองจ้า
สวัสดีจ้านุกจ้า รุ่นหนึ่งจ้า
บีบาโรคนเดิมค่ะ
บีบาโรหรือบีบาโร
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ชอบมันลองใส่หนูแล้วพัดลมมันเป่ามา
แล้วเมื่อกี้ใครเลย
พี่เราคืน ของแป้งค่ะ
ปุ๊บปุ่นครับ
อะไรต้องเสียงดังกันขนาดนั้นกูงงมาก
มาอีกแล้ว
เราเห็นว่าคู่กันเราได้ดีเราเลยจับมาแข่งกันบ้าง
เราจะแข่งอะไรกันได้หมอแป้ง
พี่มองแล้วว่าสองคนนี้เรามี skill ในเรื่องนี้เนี่ยสูสีด้านการร้องเพลง
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าเก่าใส่เสื้อตัวร้อยเก่าเก่า
สระบุรีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแม่นแล้วไปโลด
นักร้องปริศนาหมายเลข5เป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
หรอ
ใช่ อันนี้เราเลือกแล้วว่าสมน้ำสมเนื้อกัน
โอ้โหซะอยากรู้เลย
อยากรู้ไหมว่า challenge ในวันนี้คืออะไร
อยาก
แข่งกันสวยปะ
โอ้
หนูก็ชนะแล้วงั้นทำไม่ต้องแข่งหรอกหนูชนะอยู่แล้ว
จริงปะเม็ดมันที่อมอยู่เมื่อไหร่จะคาย
challenge นี้ก็คือเราจะท้าให้ร้องเพลงพร้อมกันแต่คนละเพลง
โอ้
เยี่ยม
สติไม่มีอะตอน
เยี่ยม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 
สองคนนี้เรื่องพลังเสียงหรือการร้องเนี่ยพี่ไม่ห่วง พี่ห่วงเรื่องสติมากกว่า
ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
เดี๋ยวจะให้ทั้งคู่เป่ายิงฉุบกัน คนที่ชนะจะมีสิทธิ์เลือกระหว่าง2เพลงที่พี่เลือกมาให้เป็นเพลงโจทย์ ซึ่งเพลงโจทย์เนี่ยแต่ละคู่เหมือนกันหมด พอพี่นับ 1 2 3 จะต้องร้องตามโจทย์เพลงที่ตัวเองได้ โดยที่จะต้องร้องให้ถูกเนื้อมากที่สุด หรืออย่างน้อยให้รู้เรื่องว่าเป็นเพลงเพลงนั้นจะหยุดต่อเมื่อมีคนร้องผิดเนื้อ
อ๋อ ผมแกล้งเพื่อนบ่อยอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราเพื่อนร้องเพลงหนึ่งไปร้องเพลงหนึ่งทับเลย
ไปกวนเขาใช่ไหมซึ่งเราเป็นคนมีสันดานแบบนี้อยู่แล้วซึ่งเราเป็นคนมีสันดานแบบนี้อยู่แล้ว
ผมโดนเพื่อนแกล้งบ่อยอยู่แล้ว ผมก็อาจจะมีภูมิต้านทานมาบ้าง
อาจจะบอกกันอาจจะบอกกัน
หนึ่งสองสาม
นุกนะ นุกมีสิทธิ์เลือกก่อนว่าจะร้องเพลงอะไรระหว่างเพลงช้างหรือเพลง Baby Shark
อุ้ย
ก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเลือกเป็นฉลาม
เออ
เพราะน้องอยากกัดพี่
เพราะน้องไม่อยากอยู่ร่วมโลกเดียวกับพี่
หนึ่งสองสาม
ช้าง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 น้องเห็นช้างหรือเปล่าช้างแบบตัวโตไหมเปล่าช้างแบบตัวโตไหมเปล่าช้างช้างช้างน้องเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไหมเปล่าจมูกยาวๆไม่วางงวงเกี่ยวไปงอยวางเกี่ยวไปงอยวางช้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 างน้องเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไหมเปล่าจมูกยาวๆไม่วางงวง น้องเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันโตไม่เบาจมูกช้างมันโตไม่เบาจมูก ช้าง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  ช้างช้างน้องเห็นช้างหรือเปล่าน้องเห็นช้างหรือเปล่าน้องเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันโตไม่เบาจมูกตายาวเลยว่างงมีเขี้ยวตายงงเลยว่างมีหูมีตา
รอบแรกแม็กกี้ชนะไปนะจ๊ะ
หนึ่งสองสาม
ฮิมมีสิทธิ์เลือกเพลงก่อนนะ
ครับผมช้าง
นึกว่าเชียว
หนึ่งสองสาม
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบามีเขี้ยวลายงวงด้วยว่างามีหูมีตาหางยาวอ่ะช้างช้างช้างงานน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าอ่ะช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเลยว่างวงมีเขี้ยวมีหูมีงาหางยาวมีหูมีงาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเลยว่างวงมีเขี้ยวลายงวงเลยว่างามีหูมีตาหางยาวเอ้าเอ้าช้าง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 น้องเคยเห็น
ไม่ได้ร้องต่อไม่ได้ไม่รู้เนื้อ
มีเขี้ยวลาย
อะไรวะ เออพอ grandpa แล้วมันอะไรต่อวะ
แต่ไม่ยากผมมันจะหลุดหลายทีแล้วนะ Baby ช้าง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 
มัน ข้อแรกทีมได้คะแนนไปจ้า
จุ่มจุ่มเช
อีฟเป็นคนชนะอีฟมีสิทธิ์เลือกก่อน
แต่ Baby Shark อะหนูไปต้องไปถึง grandma grandpa อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็มี baby mommy daddy grandma
ร้องไม่เป็นอ่ะร้องหนูร้องเป็นแค่นิดเดียวเองอะ เบ mom dad grand grandpa มาดีมาดี
หนึ่งสองสาม
Baby shark Baby shark Baby shark Mommy shark Baby shark
มีคนพลาดบี
ทำไมอ่ะ
บีมี Baby shark ตืดตืด Baby shark ตืดตืด Baby shark ตืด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 
จะก่อกวนก็ไม่ได้นะบอกเลยว่านี่มีสติ
เออ
ถ้างั้นก็ช่วยมีสติในการทำงาน
อุ้ยอันเนี้ยขอบคุณผู้จัดใจ
อันเนี้ยโดนทั้งคู่
อยากยิงยอว่าหรือไงหรือเป่าเลย
ให้มันจบๆไปเถอะ
ยิงถูก
ทางดิ ถูได้ด้วยเหรอ
หมุดไม่ได้เว้ยห้ามอุดหู ห้ามอุดหู หนึ่งสองสาม
ช้างช้างช้างเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างหรือเปล่าช้างมันจะโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงยาวๆเรียกว่างวงมีเคียง มีอุ้ย ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่า
อีแบงค์ไม่ร้องป้าป้ามันต้องร้องเด็ก
ป้าอะไรอ่ะ มีวันนึงเกือบเป็น Baby Shark กับเขาแล้วนะใกล้กันไงพอมันช้างช้างช้างแล้วไปแบบ Baby Shark shark พอดีว่านี่ก็จะแบบตืดตืด
มันเหมือนติดป้าป้าแล้วมันเลยไปป้าป้าไปเลย
พอมามี่แล้วไปกับมามีแล้วไปป้าป้าโอเคข้อนี้ปุ่นได้คะแนนไปจ้า หนึ่งสองสาม นุกอีกแล้วข้อนี้จะให้เลือกระหว่างเพลง Music Lover และจินนี่จ๋า
เลิกเจนนี่จ๋าเผื่อมันจะยั่วยุเขาได้
เออ 1 2 3
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ อีกแล้วใจ เมื่อเธอดึงดูดขนาดนี้ ยิ่งใกล้เธอคนดียิ่งใกล้เธอคนดีรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจถึงให้ใจถึงแค่ เข้าไป ตุกใจ ตุกใจ ใจตั้งแรงเหมือนเก่าเมื่อใจใจตั้งแรงเหมือนเก่าเมื่อใจเมื่อมืดมนมีฝันของเรามีฝันของเราเธอดึงดูดขนาดนี้ นาดนี้ รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจเธอแก่มาเล่นต้องไป กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนกลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฝันของเรา จากเอ แค่มีดาว คืนที่เคยเงียบเหงา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ในใจ
คือจริงคือมันเก็บกดอยากร้องเพลงเขาใช่ไหม
อีกคนนึงอยากเต้นเพลงเก่า
คราวนี้เป็นสิทธิ์ของเนนะจินนี่จ๋า หรือ Music Lover
คนดีน่าจะจินนี่จ๋าได้มากกว่าปะ คิดว่า
ใช่
อ่ะนี่ลอง Music Lover
1 2 3
ออกมานะเธอนะเธอฉันคิดถึงเธอนี่นะ ฉันคิดถึงเธอนี่นะ นี่นะ นี่นะ ฮัลเลโฮมเฮเฮเฮ จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา จินนี่จ้าจินนี่ออกมา ออกมานะเธอออกมานะเธอนะเธอฉันคิดถึงเธอนี่นะนี่นะ เฮเลวังกะเฮเลวังกะเฮ เลวังกะเฮ เลวังกะจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา
สงสารเลยอ่ะมันเป็นเพลงชะนีอ่ะ
ไม่งงอยู่กูฮ่า
จงจงเจ๊
เอาแล้วคราวนี้
เลือกมาพี่เลยเลือกมาเลย
หนูขอจินนี่จาแล้วกัน
จินนี่จ๋าเนาะส่วนอีฟจะต้องร้อง Music Lover
กำลังคิดเนื้ออยู่
ใช่
เหมือนดังแสะเหมือนดังเต้นรำอยู่ในแสะ เนื้อยากนะ
2 3
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว ฉันคิดถึงเธอนี่นะ เล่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  ออกมา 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 เพราะฉันคิดถึงเธอนะเธอ เธอ
อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
ออกมาแล้วเธอแล้วเธอแล้วมันจะมานะเธอซ้ำแล้วเธอจะตรงนี้ก็เลยหยุดไป
โอ้ยมีนี่แกผิดปะเนี่ย
แป้งอะคราวนี้แป้งมีสิทธิ์เลือกก่อน แป้งเอา Music Lover ใช่ไหมโอเคปุ่นเข้าทาง
เพราะว่าคุณร้อง Music Lover ไม่ได้
ไม่ได้ทั้งคู่
1 2 3
ออกมานะเธอนะเธอออกมานะเธอนะเธอออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นาเฮเลนาเฮเลเลวกาเฮเลเลวกาจิมิตาเลวกาจิมิตาจิมิตาออกมา จิมิตาออกมา
มันมีร้องเนื้อผิดอยู่แต่ว่าถือว่าคู่นี้ยังไปต่อได้ของปุ่นเกิดอะไรขึ้น
คือด้วยความแบบอยากรู้ว่ามันร้องถึงไหนแล้ววะ แอบฟังนิดนึง
มึงแอบฟังด้วย
พอเปิดปุ๊บแบบแล้วกูร้องถึงไหนแล้ววะ
จ้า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 
โอเค เพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรกับอยู่ต่อเลยได้ไหม
อยู่ต่อเลยได้ไหมพี่
ต่อเลยได้ไหม
สู่บริการรับฝาก หัวใจแต่ร้องยากเหมือนกันนะขนาดร้อง
ท่านกำลังเข้าสู่
ต่อเลยได้ไหม
สู่บริการรับฝาก หัวใจ
1 2 3
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
รู้ถึงหัวใจ
หัวใจ
รู้ถึงหัวใจ
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้าเหนื่อยวะเห็นหน้าเหนื่อยวะลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงหัวใจ ลงรับฝาก ยอมจำนน
หัวใจ
เห็นหน้า
ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้ว
ลงทะเบียน
อยากได้ยินคำแล้ว
ลงทะเบียน
อยากได้ยินคำ รักแทนคำบอกลา
ใช่บอกว่า กูจะอยู่ต่อเลย ลงทะเบียน
มันอยู่ลงทะเบียนอยู่ตรงนี้แหละยังไม่ไปยอมไปไหนอะ
เน็ตไม่ดีเริ่มเลยนะเราลองพร้อมกันอีกทีนะ1 2 3
อยู่ต่อเลย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก แล้วมันมีตอนนึงนะที่หัวใจเนี่ย
เหมือนกัน
หัวใจ แล้วก็ อยากจะยินคำว่ารักจะไปต่อแล้ว
มา
ยิงอยู่แป้งให้สิงโตกับพี่เพราะว่าแป้งลงไม่ได้
ใจ
แป้งคิดเนื้อไม่ออกอ่ะ
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ว่าหัวใจ
เนี่ยเราไม่ได้แล้ว
ต่อเลยได้ไหม
1 2 3
อยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ว่าทั้งหัวใจ หมดแล้วตอนนี้อย่ายินคำว่ารัก and then and then and then อะไรอ่ะ
อีแป้ง
แล้วเนี่ยกำลังจะเข้าท่อนที่แบบไม่รู้ดีเลยอ่ะแป้ง
โอเคปุ่นก็เลยชนะไปข้อนี้ปุ่นได้คะแนนจ้า
เก่งเก่งเก่งไปสู้กับเขานะพี่
จะดีใจดีไหมเนี่ย
จะบอกว่าถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็ตามอ่ะเราจะบอกว่าเราจะไม่ทำแล้วนะ
ต่อไปนี้เราไม่ทำแล้ว
เพราะว่ารู้ไหมทุกคนเหมือนไม่กดไลค์กดแชร์ให้เราเลย
แต่อะไรรู้ไหมตอนนี้กลัวอะไรรู้ป่ะกลัวเขาก็ไม่งอเราเหมือนกัน
อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็ลองเสนอมาได้เนอะ
แต่ว่าจะทำไหมก็อีกเรื่องด้า
แม่ละแม่ละแกนคลาสปตนแกนคอสปมีแกนขี่สปอื่นนะจ๊ะเด้อ
แหมมันทั้งสมน้ำสมเนื้อเหลือเกินสำหรับรอบนี้
อ้าวพี่เมย์
กลัวแม่ก็พลังฮิมอ่ะมันก็ฟาดมากประมาณนึงเลยนะแต่สติมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แม็กกี้อ่ะมันมาทั้งพลังและสติไง
บ้าพี่เมย์หนูก็กลัวพี่เมย์เหอะ
แต่ผีเราไม่ใช่ผีหรอ
จริง
ไหนมันยังไง
มีสติแล้วก็มีสายตาเพชรฆาตมีสายตาเพชรฆาตแล้วก็มีความน่ากลัวมาก
อ่ะแม็กกี้วอมสิ
แรงอีก แรงอีก
รอบนี้เราก็จะเป็นเหมือนน็อกเอาท์เพลงเดียวจอด
ไปเลย
รอบนี้ให้เลือกเพลงเอง
หนูอยากจะร้องเพลงสุนทราภรณ์
เพราะ
ว่าพี่เมย์เขาฟังช่วงนั้น
ช่วงไหน
แต่ก่อน
แล้วเพลงสุนทราภรณ์เราแม่นเนื้อไหม
เปลี่ยนก็ได้
1 2 3
ภาวะโลกลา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  มันช่างสดใส น่าดูภาวะมาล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 า ภาวะลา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  ภาวะลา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  ภาวะลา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 มันกลายเป็นสีสันมันกลายเป็นสีชมพู ภาวะโลกลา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  มันช่างสดใสนะใสนะภาวะลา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 ภาวะลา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  สีชมพูให้ดูภาวะโลกลา ช่างสดใสนะดูภาวะลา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 กลายเป็นสีชมพู
มีคนม้วนเนื้อเก่งมากหนึ่งนี่คืออาเห็นแล้วปล่อยให้ร้องไปก่อนลีลาดีจัด
ภาวะโลกลาลาลา love you มันช่างสดใสน่าดูมันช่างสดใสน่าดูภาวะลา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 
ว้ายได้ยังไงล่ะ
เป็นแฟนกันมีกันเซ่ไง
หนูเปลี่ยนเรา
สำหรับรอบนี้นะเมย์ชนะแม็กกี้ไปจ้า ถามก่อนว่าเห็นคู่แข่งของเราคู่ต่อสู้ของเราในรอบสองแล้วหนักใจยังไงบ้าง
ถามก่อนว่าทำไมถึงเอามาพูด
จริงแค่หนูหันไปแว่ใส่เขาเขาก็ช็อกแล้ว
อีฟใช้กลยุทธ์ไหนในการเลือกเพลง
ใช้กลยุทธ์เพลงที่คิดว่าร้องแล้วมันจะผิดพลาดน้อย
ร้องเพลงที่อีฟร้องได้ด้วยละกันจะได้เป็นการแบบชวนกันร้อง
เพลงที่อีฟคิดจะเลือกมาร้องในรอบนี้คือ
โอเคนะคะ
โอเคนะคะแม่คะเจอกันสักแป๊บหนึ่ง
งั้นเราเปลี่ยนมา น่าคิดว่าเพลงแบบเจ้าที่แรงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เข้ากันนะกับโอเคนะคะ
อ้าวก็จะได้มาช่วยกันร้องไงอย่าลืมอ้าวนะ
เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีน
เจ้าที่แรง
1 2
เจ้าอ้วนอ่ะ
นับ1 2 3
เจ้าที่แรงเจ้าแรงสี ขาวเอวิ ดูข้าดูแดงมึงสู้ไฟ รอเลยเจ้าที่แรง เจ้าที่แรง เจ้าที่แรง
เขียวไปเอ้า หนูพูดไปตรงนี้เลย ว่าใครทำได้คือเก่งมาก กับเพลงนี้นะ แต่เมื่อกี้เหมือนพี่ปุ่นจะหลุดนะมีนิดนึง แต่เขาเหมือนเขาชูคิวได้ว่ามันจะวนมาท่อนฮุกอีกรอบแล้ว
เราไปต่อ
เขาก็คืนมาท่อนที่แบบเจ้าที่เลยเราเงียบให้เราเอา ทำไมไม่เอาเองมาก หนูงงจริงอันเนี้ย
สำหรับรอบนี้เจอคู่แข่งของเราเราคิดไงบ้าง
ไม่รู้เข้ามาได้ยังไง
ก็จริงก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเต็งจะเข้ามาได้เนี่ยมันแต่ละคนอ่ะเนาะฮิมงี้แม็กงี้
เราก็ไม่คิดว่าจะมาเจอปุ่นด้วยใช่ปะ
ใช่
สำหรับรอบนี้กติกาเหมือนรอบที่แล้วเราจะให้แข่งแค่รอบเดียวโดยที่เพลงให้แต่ละคนเป็นคนเลือกเอง
อีกแล้ว
ซึ่งสองคนนี้น่าจะอยู่ในยุคเดียวกันน่าจะแบบรู้จักเพลงของอีกคนนึงสำหรับปุ่นมีแล้วไหมในใจว่าจะเลือกเพลงมีแล้วด้วย
ไม่บอก
ตอนนี้แต่ละคนมีเพลงแล้วในใจใช่ไหมเพลงเร็วของคู่
เพลงเร็ว
นักร้องชาย
นักร้องชาย
หนึ่ง สอง สาม
ลาละมุนละ ลาละมุนละ
ฉันจดความสัมพันธ์ ครั้งก่อน
ไม่เดียวกันอ่ะ
เดียวกันได้หรอ
เพลงเดียวกันได้ก็บอกไม่ได้บอกว่าเอาเพลงอะไรไงก็แบบมึงสองคนก็เลือกเพลงเดียวกันไง
ได้เหรอ
ไม่แต่ดีแค่ไหนเดี๋ยวที่มึงไม่ร้องท่อนเดียวกันด้วยอะ
บ้า
ได้ดีนะบ้า
ได้ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งโอเคร้องในท่อนที่ตัวเองเริ่มเมื่อกี้นะพร้อมแล้ว นับ 1 2 3
ลากละมุนละไมติดตึงไว้ในความทรงจำทุกการทำจดจำไว้การทำจดจำไว้
จนความสัม
ทำไมมานอนด้วย ไม่เรามานอนเลยมาร้องต่อได้เหรอมาร้องตอนเนี้ย
ก็ขิงอ่ะว่าแบบเราไปแล้วเรากลับมาได้อ่ะ
ตกใจอ่ะ
ก็คือรู้เลยว่า
ไม่เราคิดว่าชนะแล้วเพราะว่าก็เลยไม่ร้องต่อ
แล้วนึกว่ามันแบบ
แล้วมันก็กลับไปร้องต่อทางเดิมอะไรของมึงเนี่ย
มันได้พอดีนึกว่ามันแบบจังหวะมันได้
จังหวะมันเว้นพอดีมันมีโอกาสให้เอิกเราลองต่อได้
แวะหน่อยแวะ
อ่ะงั้นถามว่าทำไมอยู่ดีถึงเลือกเพลงนี้
มันเป็นเพลงร้านเหล้า
คิดว่าเมย์น่าจะร้องได้
ก็คือคิดว่า
พยายามคิด เพลงอะไรที่มันมีส่วนร่วมเหมือนเราเมื่อกี้
ใช่ยุคอะเพลงแบบยุคเราอะ
เมย์ก็ชนะไปแล้วจ้า
ทำได้ไงวะ
ไม่แต่ปุ่นก็ไม่ธรรมดา เพราะปุ่นฝ่าฟันมาได้ถึงรอบนี้มาได้ไงไม่รู้
ชนะอีฟเฉยเลยงงมาก
แต่อย่าลืมว่า BE พสนสสติเขาจะไม่ค่อย
เออจริงดู
สติเรื่องสติเขาจะแบบนิดนึงเนาะมันต่างกันตรงนี้
หนูว่ากันแหละ
อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
สาบานว่าไม่รู้กัน
ยาเข้าได้นะสำหรับเราสองคน
จริงกับอีกอันหนึงคือ Listerine ค่ะ ไม่ใช่เธอ
ปากกูเหม็นเหรอ
มันมีคนเป่าเทียนใส่ฉัน
พี่พูดตรงๆเลยเหรอว่าใครปากเหม็น
เอาอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
อยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะ
ชุมกี่เป้า
ชุมชุมเชนะ
ชุม
ชุมเป้า
ปะเป้าเดียวยังไงนะชุมชุม
ก็สามดีกว่า
สาม
สามนะสาม
มาเสี่ยวมาเปลืองฟูด
ไม่เอาสามโอเคนะอย่าตุกติกนะ
ชุม5 6 7 8ฉันกำลัง
เอาให้ถึงจบเลยได้ไหมไม่ใช่หรอ
มา5 6 7 8
ฉันกำลังเอาใหม่5
6 7 8ฉันกำลัง5 6 7 8อยู่ต่อเลย
ได้ไหม
อย่าปล่อยให้ตัวฉัน
สาวสวย
อย่าเพิ่งรู้อะไรนะ
เธอก็รู้
ว่าหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
อย่าได้ยินคำว่ารัก
ฮะ คำว่าอะไรนะ
อย่าได้ยินคำว่ารักรัก
แทนคำบอกลา
เมฆฝนมา
ฟ้าจะดี คืนนี้
ให้ฉันได้
อยู่กับใคร
กับเธอ
อยู่ต่อเลยได้บ่ อย่าปล่อยให้อายหน้างอเธอก็รู้ว่าอายรอนั่งท่าทุกวันบอกเคยอยากหนี
อยากได้ยินคำว่าฮักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคง